ค่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะนำเข้าไปสู่การแสดงชุดต่อไปซึ่งจริงๆชุดนี้จะเป็นชุดจากนักศึกษาของวิทยาลัยรัตภูมิของเราเอง
ค่ะซึ่งนักศึกษาเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของชมรมศิลปะการแสดงของวิทยาลัยรัตภูมิซึ่งก็ได้ทำการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อให้กับงานนี้นะคะเพื่อแสดงถึงศักยภาพของนักศึกษารัตภูมิว่าเราก็เป็นหนึ่งในที่จะร่วมกันสร้างและก็สืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามค่ะ ค่ะใช่อย่างนั้นนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงนะคะ
ค่ะในส่วนของการแสดงชุดนี้นะคะอาจารย์จุ๋มขาจะมาในชื่อชุดตำนานเอกราชสืบสานชาติในแผ่นดินถิ่นสยามระหว่างที่รอน้องๆเซตในส่วนของอุปกรณ์การแสดงต่างๆดิฉันใครขอแจ้งในส่วนของรายละเอียดการแสดงนะคะการแสดงชุดนี้ค่ะเป็นการแสดงที่บ่งบอกถึงความเสียสละของบรรพบุรุษไทยเพื่อความรักความสามัคคีความปรองดองสมานฉันท์ซึ่งการแสดงออกแบ่งออกเป็นสามองค์ด้วยกันค่ะองค์ที่หนึ่งได้แก่เทวบูชาองค์ที่สองได้แก่ข้าศึกประชิดเมืององค์ที่สามสิ้นศึกสงครามสร้างเมืองสร้างชาติและองค์ที่สี่จตุรภาคีเปรมปรีสุขเกษมดิฉันใครขอแจ้งในส่วนของรายชื่อผู้แสดงด้วยนะคะการแสดงชุดนี้ประกอบไปด้วยนักศึกษาทั้งหมดแปดท่านด้วยกันคนแรกนะคะนางสาวกานกวรรณสุขมากนางสาวณัฐฐามีมานะนางสาวสิริโฉมเพชรพราว นางสาวสุดารัตน์แก้วประการนางสาวเมธินีวรายุทธอนันต์นางสาวเจนจิราเกตมุนนายสุนทรหานใจ และนายจิราวัฒน์อ่อนนุ่นขอขอบคุณไปยังผู้อำนวยการฝึกสอนขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการที่สละเวลาและสนับสนุนการแสดงชุดนี้ขอบคุณผู้ทำการฝึกซ้อมการแสดงนายธวัชชัยสายศรีขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงพิธีเปิดค่ะ
สักเคกาเมจารูเป คิริสิขรตเตจันตลิเค วิมา เน ทีเประเท จะคาเมตรุวนะขหะเน เคหะวัทุมหิเขต เต ภุมมาจายันตุ เทวา ชะละทะละวิสเม ยัคขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยัง มุนิวรวจนังสาธโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกา โล อายัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมพทัน ตา
เออเออ รบทัพรับศึกกันคือกองชัยโย ร้องกลองกลา หาร สะเทือนสิ้นดินฟ้าพาทยาน ตำนานเอกราช ชาติ ไทย
ศาสนา พาพ้นทุกข์ สังคมสุข สืบยุคสมัย พุทธะ พระรัตนตรัย ประจำใจ ไทยทุกคน ชาวคริสต์ พร้อมอิสลามเครือญาติสยาม ทั้งสามกุศล ร่วมเสกสร พรมงคล ไทยสาธุชน คนดี มาเถิดมา ร่วมรัก สามัคคี ทั้งน้องพี่ เหนือกลางอีสานใต้ ถวายแด่ พ่อหลวง ของปวงไทย เทิดไทย ราชัน ขวัญประชา มาเถิดมา ร่วมรัก สามัคคี ทั้งน้องพี่เหนือกลางอีสานใต้ ถวายแด่พ่อหลวงของปวงไทย เทิดไทย ราชัน ขวัญประชา
ค่ะและนี่ก็คือการแสดงของนักศึกษาวิทยาลัยรัตภูมินะคะจากชมรมศิลปะการแสดงนะคะภายใต้การ